มีไฟแช็กเก่าอย่าทิ้งหรือเก็บไฟแช็กได้ตามหมายตกปลา แม้จะขึ้นสนิมแบบนี้ แต่เราก็สามารถเอามาผูกตะกร้อตกปลา สวยๆเท่ๆสามรูปแบบแบบนี้ได้นะครับ ไปดูรูปแบบที่สองตะกร้อเบ็ดสองตากันเลยครับ วิธีการผูกตะกร้อด้วยไฟแช็กแบบเบ็ดสองตานะครับ ขั้นตอนแรกให้เรานั้น เอาสปริงออกจากไฟแช็กก่อนนะครับ โดยการ เราก็จะแกะตัวนี้ออกนะครับ สปริงจะอยู่ตรงหินเหล็กไฟนี้นะครับ อันนี้ออกนะครับ เราจะเห็นสปริงตรงนี้โผล่มานะครับ ครับเมื่อเราได้สปริงของเราแล้วเราก็ ตัดสาย พี อี ยี่สิบ ปอนด์ของเราหรือว่าสายไนลอนดำนะครับ มาความยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับหรือหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ นำมาทบครึ่ง ทบครึ่งแบบนี้นะครับปลายกับปลายฟึบ แบบนี้นะครับ แล้วเราจะวัดตรงนี้มา ยี่สิบเซนติเมตร ก็คือตรงนี้นะครับ ยี่สิบเซนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็ ดึงมายี่สิบเซนของเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็โค้ง แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ผ่านรอบเจ็ดรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำไมต้องพันเจ็ดรอบเพื่อเราจะได้ตัวนี้ ยาวๆนะครับเราก็ดึงแบบนี้ ดึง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  ก็ดึงให้แน่นนะครับ เราจะได้ทรงนี้นะครับแล้วเราจะนำสองเส้น นี้นะครับ ไขว้เข้ามาหากันนะครับ ไขว้เข้ามาหากันแบบนี้นะครับ เราก็จะล็อกไว้ตามความถนัดของเรานะครับแล้วเราก็บิดเข้าหากันหรือว่าพันเข้าหากันนะครับ อย่างนี้นะครับ สักสิบห้ารอบ สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสาม สี่สิบห้า เมื่อเราได้สิบห้ารอบแล้วนะครับเราก็จะจิกตรงนี้ไว้อยู่นะครับ แล้วเราก็จะเอาเส้นเนี้ย เส้นที่มันเป็นโค้งๆเนี่ยครับ สอดเข้ามาตรงรูนี้นะครับ เนี่ยครับ เส้นนี้นะครับสอดเข้ามาตรงนี้ แล้วเราก็ดัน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 มันให้ให้พ้นให้โผล่ตรงนี้ อยู่ประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็ดึง สองเส้นนี้ออกจากกันนะครับดึง มันก็จะ อันนี้ไปนะครับ เราก็จะรุ่นๆหน่อย กลัวมันเข้าไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ต่อมาเราก็เอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งของเรานะครับ สอดใส่ลูกปัดนะครับ สอดใส่ลูกปัด แล้ว สอดใส่สปริงไฟแช็กของเรานะครับ ก็สอดเข้าไป แล้วสอดกลับครับสอดกลับ แล้วเราก็สอด สอดกลับไปที่ลูกปัดของเรา นะครับ แล้วเราก็จะใส่ลูกหมุนของเรา นะครับ วิธีการใส่ลูกหมุนเราก็จะใส่แบบนี้ ก็ใส่ลูกหมุนของเราแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาลูกหมุนของเราใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไว้นะครับ บีบบีบไว้ให้มันชนกับสปริงของเรานะครับเราเลื่อนสปริงมาให้สุด แล้วก็เลื่อนลูกปัดมาให้สุดเลื่อนสปริงมาให้สุด เราก็บีบไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ดึงเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ ดึงเพื่อให้ อันนี้เรามันจะชนกันนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เส้นนี้ของเรา เราก็จะมา ทำแบบนี้นะครับ เพื่อจะผูกล็อกตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ เส้นเดิมนี้นะครับก็จะมาผูกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ จะผูกใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ ผูกสัก สองรอบสามรอบก็ได้นะครับ ครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่ลูกปัดของเราสองลูกนี้นะครับ ไปปึ๊บ ตามด้วยลูกนี้ลูกที่สอง ครับให้รูลูกปัดตัวนี้ของเรานะครับสวมเข้าไปตรงนี้พอดี ต่อมาเราก็เอาสปริงตะกร้อของเรานะครับมาวัด เมื่อเราดันตัวนี้เข้ามาสุดตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะให้ หัวสปริงตะกร้อของเรานี้อยู่กึ่งกลาง ลูกปัดตัวนี้นะครับ และหัวสปริงตัวนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางลูกปัด ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ ทำเชือกมันตึงๆแบบนี้นะครับเราก็จิกไว้ตรงนี้ เมื่อเราจิกได้แล้ว เราก็มัดตรงนี้สามรอบนะครับ ผูกไว้ ครับ สอง สาม ต่อมาเราก็เอาสปริงตะกร้อของเรานะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับโดยการ ใช้ไขควงแบนหรือว่าไขควงเช็คแฟนครับ เสียบลงตรงนี้ ครับ ให้ปากสปริงของเรามันอ้าแบบนี้ นี่ครับให้มันอยู่ทรงนี้ แล้วเราก็ดึง ไขควงเราออก เราก็บิดไล่เลยครับ ก็คือหมุนหมุนไล่แบบนี้นะครับ ไล่ไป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  ดันดันหน่อยหน่อยนะครับมันก็จะ เราก็จะได้แบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ตัด เราจะตัดโคนตรงนี้นะครับ ข้างล่างข้างบนก็ได้นะครับเลือกเอา อย่างสมมติว่าผมตัด ตัวบนนะครับตัดออกประมาณนี้ แล้วก็ไฟแช็กลนนิดนึงนะครับมันจะได้ งดงาม อ่า ส่วนตัวล่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีเส้นยาวกับเส้นสั้นอยู่ใช่ไหมครับ เส้นที่นี่เส้นนี้ที่มันสั้นเพราะว่าเราใช้พันมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นเส้นสั้น เราก็ตัดออกไปนะครับหรือว่าเราจะแบบนี้ก็ได้ หรือจะตัดออกแล้วก็ไฟแช็กจี้ แล้วเราก็ผูกตาเบ็ดของเราใส่เข้าไปวิธีการผูกตาเบ็ดนะครับตัวนี้ ผมใช้เบ็ดจินุเบอร์หนึ่งนะครับ วิธีการผูกของผมผมจะผูกอยู่ประมาณช่วงนี้ นะครับแต่เวลาดึงมามันก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับส่วนตัวล่างนี้นะครับ ก็จะผูกอยู่ประมาณสิบเซนนะครับ พอดึงออกไปมันจะอยู่ประมาณสิบสามเซน เดี๋ยวผมจะผูกให้ดูหนึ่งตัวนะครับสำหรับน้าๆมือใหม่ ส่วนน้าๆที่เก่งแล้วนะครับก็ดูคลิปให้จบนะครับ หรือเลื่อนไปอ่านข้อคิดท้ายคลิปให้หน่อยนะครับ วิธีการผูกเบ็ดจินุตูดแบนนะครับ โค้ง กลับมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ พัน เจ็ดรอบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวเราก็เอาปลายฝั่งนี้มา สอดเข้ารูนี้นะครับแล้วเราก็หยิบไว้ แล้วเราก็ดึง เดี๋ยวเราก็จะได้แบบนี้นะครับเราก็ตัดตรงนี้ออกครับเมื่อผูกเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปสวัสดีครับผม